ให้เสร็จเลยรดให้เสร็จเลยมันยังไม่ได้ ฉีดดีๆ รดน้ำต้นไม้หลายรอบแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จเลยครับเล่นแต่น้ำอยู่เนี่ย เด็กเด็กกับน้ำเนี่ยของคู่กัน ฉีดดีลูกฉีดดีๆ อันนี้ มันโดนแดดแล้วมันไหม้นะครับ เดี๋ยวต้องทำไงเนี่ยให้มันมีสีสันโดนแดดมากๆมันก็ไหม้เพราะว่าอากาศมันร้อน อันนี้คือปกติมันจะสีสันสวยนะครับ ตอนนี้บางต้นนี่มันออกสีเขียวหมดแล้ว สีใส่สับปะรดสีดีๆลูก ให้น้องเอเชียช่วยรดน้ำต้นไม้นะครับ สีใส่ต้นไม้ เธอชอบนะครับตอนเช้ามาทำกิจกรรมร่วมกันก็อย่างนี้แหละ อย่างน้อยก็ได้ทำ รดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้อยู่เนี่ยครับชีวิตประจำวัน ตอนเช้าตื่นมา เอเชียจะชวนมาอัดคลิปนะครับ เธอชอบอัดคลิปครับ อัดคลิปต้องเลือกเอาคลิปไหนดีสุดลงใน YouTube <laughs> เพราะว่ามีคลิปหลายคลิปที่มันหลุดๆฉีดใส่กันบ้าง นะครับ เดี๋ยวคลิปหลุดๆนี่แหละมาลงนะครับเป็นธรรมชาติดี อ้าวดูดิครับ อ้าวเชียร์ฉีดใส่ต้นไม้นี่ฉีดตรงนี้นี่ต้นไม้ฝั่งนี้เนี่ย ต้นไม้นะครับมันมาฉีดใส่พ่ออีกฉีดใส่พ่ออีกฉีดใส่พ่ออีก เปียกหมดเลยพ่อเนี่ยอ้าวฉีดใส่นี่ต้นไม้ลูก อ้าวโอ้ย คนช่วยงานนะครับอย่างเงี้ยแหละคนช่วยงานช่วยฉีด ต้นไม้เอาฉีดใส่นี่ลูกต้นไม้เนี่ย อ๋อ เยอะเอาไปฉีดใส่พ่อทำไมแล้ว ต้นไม้ข้างๆเอเชียเนี่ยมันยังไม่ ดู แกล้งพ่ออยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย มีความสุขนะครับเสียงหัวเราะกรี๊ดกราดเลยนะ อ้าวพูดด้วยสิเอเชียพูดว่าไง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูว่าจะมารถ
พ่อเปียก มันมาลดพ่อนะเนี่ย รดน้ำต้นไม้นู่น
เอาก็พ่อเป็นต้นไม้อ่ะ
เป็นต้นไม้อยู่แล้วพ่อเปียกใช่ไหม โอ้ยพลอยเปียกหมดแล้ว โอเคพอนะไปเรากลับพ่อจะไปโรงเรียนแล้ว พอ บีดอนเชี่ยมันเปียกมันเปียกพ่อเปียกโอ้ยพอก่อนโทรศัพท์พ่อจะเปียกเข้าใจไหม พ่อเปียกหมดแล้วพอแล้วโอเค bye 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 ไปแล้ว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  bye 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 นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ดูดิดูคนมาเดินมา bye bye ก่อนเร็ว
ไม่ต้องกดติดตามหนูเลยนะคะ
ติดตามหนูด้วยนะคะ
พ่อเปียกกว่านี้
กดติดตามหนูด้วยนะคะ
มันต้องกดติดตามนะคะ
<laughs>